3 สาเหตุมาจากคนอื่นๆ หรือสาเหตุอื่นๆ ที่ก่อให้เกิดปัญหาจนเรายากที่จะทำดีได้ ดังที่ตั้งใจไว้ เช่น มีศัตรูที่ข่มขู่กล่าวหาหรือใส่ร้าย เล่นงานเราจนเราไม่มีโอกาสที่จะทำดี บางครั้งเมื่อเราทำดีก็จะมากระทบทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องมากมายเสียผลประโยชน์ค่ะ การเรียกร้องที่มากเกินไปหรือเงื่อนไขที่ยากเกินไปของผู้ที่มาสนับสนุนที่จะให้เราทำดีนะคะ อาจจะทำให้ เราต้องหยุดที่จะทำดี เพราะเขาเรียกร้องเยอะเกินไป เงื่อนไขเยอะไปค่ะ หรือ การโจมตีของมารหรือสงครามฝ่ายวิญญาณที่หนักหนาเกินกว่าที่จะแบก ไว้ที่จะทำดีได้ค่ะ ความยากเกินความสามารถในการตอบสนองของเราอ่ะ คือหมายถึงว่ามันยากเกินไปที่เราจะตอบสนองความต้องการของพวกเขาที่จะทำดีให้กับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย เป็น3สาเหตุที่ทำให้คนแบบว่า เรียกว่ากำจัดเหรอกำจัดการที่จะให้คนทำดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กำจัดความดี <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะค้นพบได้ว่าจิตใจของมนุษย์ทุกคนน่ะก็ยังรู้สึกพึงพอใจมากในการที่ถ้าเขา ได้ทำดีให้แก่กันและกัน จริงๆคนเราทุกคนน่ะ ถูกสร้างมาตามพระฉายของพระเจ้าพี่น้อง ดังนั้นเราจะมีพระลักษณะพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานั่นคืออยากที่จะมีการให้แล้วก็ทำดีให้กับกันและกันค่ะ พี่น้องคะ เราต้องเตรียมใจไว้เลยว่าเราอาจจะเจอกับอุปสรรคขัดขวาง ที่จะมากั้นเจตนาที่เราอยากจะทำดีที่จะทำดีเหล่านั้นนะคะ แต่ไม่ว่าเราจะพบกับอุปสรรคหรือปัญหาอะไรที่เราเรียนมาสาเหตุใดๆก็ตามค่ะจนอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องทนทุกข์ยากลำบากในการที่เราจะทำดีนั่นน่ะเพราะการที่เราจะทำดีอันนั้นน่ะ พี่น้องเราก็อยากจะหนุนใจว่าก็อย่าให้เราอะรู้สึกหวั่นไหวหรือยอมแพ้เพราะว่า เราต้องรู้ว่าเรามีพระเจ้าที่อยู่ฝ่ายเรา และพระองค์ก็ทรงอยู่กับเรา พระองค์ทรงเป็นแหล่งของทรัพยากร หรือพละกำลังพระองค์ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงเราค่ะยามที่เราต้องการ ค่ะ ยามที่เราต้องการจะกระทำความดี นี่คือพระลักษณะของพระเจ้าเลยแหละ พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงท่านฉะนั้นเราอย่ารู้สึกหวั่นไหวแล้วก็ยอมพ่ายแพ้กับมันไปค่ะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราควรที่จะ พึ่งพาพระเจ้าในการที่เราจะทำดี แล้วก็ทำดีให้ตรงกับน้ำพระทัยของพระองค์ แล้วก็ เมื่อเราทำดีต่อใครก็ขอให้การทำดีของเรานะ่ะ ทำให้ตรงตามความต้องการของผู้รับต่อไปด้วยค่ะจนกว่าจะทำให้พระประสงค์ของพระเจ้านั้นนะสำเร็จ เหมือนดังที่อาจารย์เปโตรกล่าวไว้นะใน1เปโตรบทที่3ข้อ14แล้วก็ข้อ17บอกว่า แต่ถ้าพวกท่านต้องทนทุกข์เพราะทำสิ่งถูกต้องพวกท่านก็เป็นสุขอย่ากลัวการข่มขู่ของพวกเขาและอย่าวิตกไปเลย เพราะว่าการทนทุกข์เพราะทำดีถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าก็ดีกว่าการทนทุกข์เพราะทำชั่ว ดังนั้นเรารู้ตรงนี้อยู่แล้วค่ะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราทำดีแล้วจริงการทำดีของเราเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถที่จะ เรียกว่าดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขได้เราสามารถที่จะให้ความสุขกับคนอื่นๆได้ด้วยและการทำดีของเราเนี่ยจะสามารถชนะอุปสรรคต่างๆได้อย่างมากมายเลยจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย จำเริญขึ้นด้วยโอเคค่ะ ก็เป็นบทเรียนยามทุกข์ เดี๋ยวชื่อว่า ยาวเหลือเกิน ยามทุกข์ยากก็จงใคร่ครวญ จงใคร่ครวญเอามาเป็นบทเรียนของชีวิตของเราค่ะพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ